ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับศึกวันมิตรชัยประจำค่ำคืนวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์ 2559 สุเมธซื่อสัตบงกฎโปรโมเตอร์ ไปดูมวยคู่ที่ 4 ของรายการครับแสงทองน้อยธนสุรนครครับเจอกับขวัญสอเพลินจิต 133 ปอนด์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสมบูรณ์ประภาวงศ์ เฮียน้อยครับ ธนสุรนครครับถอดมงคลให้กับทางด้านของมุมแดงก็คือแสงทองน้อยธนสุรนครครับ นักชกจากแดนอีสานเหมือนกันนะครับแหมวางแข้งขวาครับขวัญ อาวุธเยอะครบเครื่องอยู่แล้วนะครับทางด้านของขวัญสอเพลินจิต แข้งซ้ายของแสงทองน้อยแทงเข่าซ้ายครับแสงทองน้อยเกี่ยวแม่จิ้มหมัดแล้วก็ฟันศอก ได้รูปร่างสูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับทางด้านของแสงทองน้อย ลูกหลานย่าโมโคราช เก็บค่าดูค่าชมได้ 1,283,300 บาทต่างชาติ285 คนครับโอ้โห285 คนเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอา 2,000 คูณเข้าไปครับ แข้งซ้ายครับแสงทองน้อยครับแหม ฮุกซ้ายแล้วก็วางแข้งขวาแสงทองน้อยตีเข่าซ้ายมาเสียหลักหน่อยครับจังหวะเตะเขา ปกติก็ชกอยู่ในสายศึกของบ้านพลเมืองดีครับขวัญสอเพลินจิต นี่น่าจะเป็นไฟแรกของเขาแหละครับข้ามฝั่งมาทีมงานเพชรยินดีครับเอาแข้งซ้ายครับแสงทองน้อย ปล่อยตัวยกที่3มานี่ตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่แสงทองน้อยต่อ 2-1 ครับ ซื้ออนาคตมองอนาคต ขวัญเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายครับขวัญ ก็พายี่ห้อสอเพลินจิตนี้ก็อาวุธเยอะอยู่แล้วครับขวัญนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับของ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ แข้งขวาครับแสงทองน้อยเจอแข้งขวาคืนครับ โดนดันล้มอีกแล้ว หมดยกครับ หมดยกที่3ครับออกอาวุธกันไม่หยุดถือว่าดูแลเพลินตาดีครับ ชาวต่างชาติที่มา285คนในลิงไซส์นะครับไม่รวมบนล็อกแบบนี้ครับ มากันเยอะจริงๆครับราชดำเนิน รายการธรรมดาก็เก็บได้ 7-8 แสนนะครับ รายการขนาดกลางก็มีล้านนิดๆถ้าเกิดรายการใหญ่ก็โน่นแหละครับทะลุไปถึง2ล้านกว่า ยก4ครับปล่อยตัวมาครับแสงทองน้อยธนสุรนครยังได้เปรียบอยู่ 2-1 ครับ ตีเข่าขวาครับขวัญ ล็อกรัดตีซ้ายครับแสงทองน้อย ต้องใช้รูปร่างความใหญ่ให้มันได้เปรียบนะครับ แข้งขวาอ้าวใช้เหลี่ยมมาช่วยอู้หุย ลูกนี้ตามน้ำนี่ทำได้ดีครับ คือตามน้ำก็คือตามน้ำนะครับไม่ใช่การซ้ำคู่ต่อสู้ครับ กรรมการก็ต้องหูไวตาไวครับคู่ต่อสู้อยู่ในสถานการณ์ที่ เสียเปรียบหรือยังครับ เสียเปรียบในเกมนะครับ ถีบซ้ายครับแสงทองน้อย กระแทกหมัด เจอแข้งขวาครับเกี่ยวดันแข้งขวาครับเตะไม่เข้าครับ โดนยกบังได้ แม่แข้งขวาวางขวาโต้ครับ เดินเข้าหาครับแสงทองน้อย แข้งขวาเกี่ยวแล้วยังไงครับแหมดันล้มครับ นี่แหละครับมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องรอบจัดครับขวัญสอเพลินจิต แข้งขวาคืนด้วยแข้งขวาครับ โยนเข่าขวามาครับแสงทองน้อย โอ้โห กองเชียร์ของขวัญครับปรบมือชอบใจแล้วครับ สถานการณ์บนเวทีณตอนนี้ชักไม่แน่แล้วครับคุณผู้ชมครับอ้าวแข้งขวาครับขวัญ แสงทองน้อยขยับเข้าหา นายครับตีได้ไม่ได้ครับแทงซ้ายราคาไว้ แกไม่ยอมเดินด้วยครับแสงทองน้อยครับ โอ้เจอแข้งขวาอีกแล้วครับ ขยับขวามาแทงซ้ายแทงขวาแม่แทงก็เป็นลักษณะ คือเสียบแล้วคาไว้อะครับ หมดยกที่4ครับ ก็ดูมีความมั่นอกมั่นใจนะครับแสงทองน้อยครับแต่ว่าตลาดหลักทรัพย์บนล็อกมองคนละมุมกับเขาแล้วครับ41ครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องติวก็ต้องเทนกันเป็นการใหญ่41ครับขวัญสอเพลินจิต1 นาทีครึ่งนะครับในยก4ครับ เรียกว่าฉายเป็นชุดครับราคาไหลต่อเลยครับ โอ้เจอแข้งขวาครับ รัดและตีครับ แม่ หันไปมองกองเชียร์ครับแสงทองน้อย กองเชียร์ก็บอกให้เดินนะครับ นักมวยนี่จะมั่นใจตัวเองมากไม่ได้นะครับต้องดูองค์ประกอบบนล็อกด้วยครับ แม่นี่มีเสียงโห่เล็กน้อยจากเซียนมวยบนล็อกครับ เนี่ยครับ แสงทองน้อยไม่เดินนะครับคือเขาก็มั่นใจแหละครับคือในมุมมองของแสงทองน้อยเองก็ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดนะครับในมุมมองของเขาเขาก็มองว่าเขาได้เยอะครับเขาได้เขาดูดีครับ แต่มองคนละมุมกับเซียนมวยบนล็อกนี่มองว่าขวัญนี่ต่อขาดไปแล้วครับ แสงทองน้อยก็เหมือนออกมาคุมครับ ก็สบายขวัญเลยครับ เนี่ยครับมีเสียงเจียวจ้าวบนล็อกครับ หมดยกที่5ครับหมดยกสมใจทั้งคู่ครับ กรรมการสมบูรณ์ประภาวงศ์นะครับรวบรวมคะแนน จาก3ท่านข้างล่างครับชลธีอุสมานีสินชัยจุลวงศ์และสุวิทย์การีชิตครับ ชูมือไปที่ขวัญสอเพลินจิตนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแสงทองน้อยธนสุรนครนะครับ หลงราคาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับทางด้านของแสงทองน้อยแต่ก็แพ้ไปครับ